เป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่พยายามยกแท่นปูนแท่นที่สองและแท่นที่สามที่มีน้ำหนักเกือบหนึ่งร้อยตันนะคะออกจากโครงสร้างเหล็กนำมาไว้ในพื้นที่ด้านล่างค่ะหลังจากใช้เครนขนาดห้าร้อยห้าสิบตันและสี่ร้อยตันยึดเหนี่ยวแท่นปูนไว้อย่างหนาแน่นนะคะแต่จังหวะนั้นตัวยึดเหนี่ยวแท่นปูนหลุดออกมาทำให้การรื้อถอนก็ต้องหยุดชะงักชั่วคราวโดยขณะนี้ทีมวิศวกรก็ยังอยู่ระหว่างการแก้ไขปัญหาและยังไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่าการรื้อถอนจะเสร็จสิ้นภายในวันนี้หรือไม่ค่ะ
ก็ความยากง่ายก็คืออยู่ที่การแก้ปัญหาหน้างานนะครับ ก็ทราบจากเอกเครนว่า กำลังการประเมินด้วยการอย่างที่ผมนำเรียนนะครับ ว่าจะมีการร้อยตัว ตัวตัวน็อตที่ที่มันคลายออกมาตัวนึงครับ ให้กลับเข้าไปเหมือนเหมือนมีการมัดนะนะมัดด้วยสลิงครับ ก็น่าจะไม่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 ยากมาก แต่ว่าค่อยๆทำเพื่อเน้นความปลอดภัยเป็นหลักครับจะจะรื้อในส่วนของวินช์ที่เป็นสีส้มนะครับ แล้วก็ตามด้วย launching crane ที่เป็นสีฟ้าครับ โดยดึงออกเป็น ประกอบด้วยสามท่อน แต่ว่าเขาจะใช้วิธีการตัดออกทีละท่อนสามท่อนครับ
ความพยายามรื้อถอนเป็นภารกิจของทีมวิศวกรเพราะว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะได้ขึ้นรถเครนนำอุปกรณ์ตัดเหล็กคิ้วของแท่นปูนทั้งสองด้านออกขั้นตอนนี้ต้องใช้เวลาค่ะและก็ความชำนาญเพราะว่าเสี่ยงอันตรายจึงต้องใช้ความระมัดระวังค่อนข้างสูงนะคะ สำหรับแผนการรื้อถอนทีมวิศวกรก็จะประเมินหน้างานแล้วโดยใช้เครนสองตัวนำสลิงประคองแท่นปูนไว้อย่างแน่นหนาจากนั้นส่งวิศวกรสองคนขึ้นไปบนกระเช้าค่ะนำอุปกรณ์ตัดเหล็กคิ้วของแท่นปูนทั้งสองด้านออกจากโครงสร้างเหล็กจากนั้นใช้เครนสองตัวแรกออกแรงค่อยๆประคองแท่นปูนให้อยู่ในแนวระนาบเดียวกันนะคะป้องกันการเฉี่ยวชนกับโครงสร้างอื่นก่อนจะวางลงกับพื้นซึ่งถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ส่วนการรื้อถอนแท่นปูนแท่นที่หนึ่งออกจากโครงสร้างเหล็กเมื่อวานนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการรื้อถอนลงมาเสร็จสิ้นในเวลา สิบเก้านาฬิกาก่อนจะนำขึ้นรถเทรลเลอร์เคลื่อนย้ายไปเก็บไว้ในที่ปลอดภัยซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปเก็บข้อมูลเพื่อประมวลผลสรุปสาเหตุการถล่มอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครและเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรสาครตำรวจและฝ่ายปกครองได้ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าพร้อมกับได้สอบถามผู้รับเหมาโดยยืนยันว่าจะเร่งดำเนินการโดยเร็วที่สุดเพื่อลดผลกระทบนะคะแต่ก็ต้องยึดหลักความปลอดภัยจึงต้องประเมินสถานการณ์เป็นรายชั่วโมงค่ะ ซึ่งการรื้อถอนที่ยังไม่แล้วเสร็จนะคะก็มีการยืนยันว่าจะปิดช่องทางพิเศษบนถนนพระรามสองบนเส้นทางหลักที่เคยใช้เป็นทางเบี่ยงฝั่งขาออกชั่วคราวค่ะจนกว่าจะรื้อถอนแท่นปูนเสร็จสิ้นตามเป้าหมายค่ะ
แต่ในส่วนของช่องทางจราจรซึ่งเราเคยเปิด reverse ไว้ก็คงต้องปิด ปิดไปก่อนแต่ว่าทางวันนี้ได้ประชุมกันแล้วเนี่ยทางตำรวจเนี่ยก็ได้บริหารจัดการก็คือว่าเดี๋ยวจะมีการไปติดตั้งป้าย ตั้งแต่ตรงต้นทางที่เริ่มติดให้ให้มีการเลี่ยงครับ
ส่วนสภาพการจราจรช่วงเวลานี้นะคะต้องยอมรับค่ะว่าขาออกล่องใต้เส้นทางคู่ขนานมีปริมาณรถมากขึ้นจากช่วงกลางวันนะคะแต่ภาพรวมก็ยังสามารถเคลื่อนตัวได้อย่างช้าๆเช่นเดียวกับขาเข้ากรุงเทพมหานครพบว่าการจราจรเส้นทางหลักเหลือสามเลนค่ะปริมาณรถเพิ่มขึ้นและเคลื่อนตัวได้อย่างช้าๆเช่นกันค่ะ สำหรับภารกิจของวิศวกรในค่ำคืนนี้ยังไม่ยุตินะคะเนื่องจากมีวิศวกรบางส่วนขึ้นกระเช้าไปสำรวจปัญหาและอุปสรรครวมถึงประเมินหน้างานเพื่อจะทำการรื้อถอนแท่นปูนทั้งสองแท่นลงมาอีกครั้งในค่ำคืนนี้ค่ะแต่อย่างที่บอกไปค่ะว่าการทำงานในวันนี้ค่อนข้างยากลำบากนะคะเพราะว่าแท่นปูนทั้งสองแท่นมีน้ำหนักเกือบเกือบหนึ่งร้อยตันทำให้ทีมวิศวกรก็ต้องประเมินหน้างานรวมไปถึงต้องยึดหลักความปลอดภัยเป็นหลักด้วยค่ะ